สวัสดีค่ะ วันนี้ยายแอร์จะพา มาไหว้ ปู่พญานาคอยู่ที่สวนสุนันทา นะคะ เอานะคะมาดูกัน ปู่อะไรเนาะอู้สวยงามมากค่ะ องค์ใหญ่เลยจะพามาดูกัน นี่นะคะ จะให้ดู นี่นะคะ องค์ปู่ ปู่ทองคำ กับแม่ย่าก้อนทองนะคะจะพาให้ไปดูกัน เดี๋ยวแอร์ถอดรองเท้ากันด้วย โอ้ค่ะ พระใหญ่มาก กับมีเจ้าย่าสีฟ้า ปู่ย่า องค์เนี่ยนะคะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูไปชมกันนะคะ พญานาคสวนสุนันทา เอ้ยสวนนันทนา นะคะ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นไฟ น่าจะเป็นตอนกลางคืนน่าจะเป็นไฟ ไฟไหมหรือเป็นท่อน้ำดูไม่ออก นี่นะคะ สวยงามนะคะ พระพุทธนฤนาถประชาบดี อันนี้ก็คือ เราจะให้ดูด้านหลังปู่นะคะ ด้านหลังปู่อันนี้ก็คือสีแดงนะคะแต่ในกล้องว่าเป็นสีส้ม เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงนี้กัน อันนี้คือพระโพธิสัตว์ ติดกันก็จะเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ก็จะมีบทสวดนะโมไตซือไตปุ๋ยกิ่วโพกิ่วลังกวงไตหลิงกา ซึ่งอันนี้ยายแอร์ก็สวดได้นะค่ะ อันนี้ดูด้านข้างกันนะคะ อันนี้ก็คือใหญ่มากนะคะ ดูเทียบขนาดไซส์คนอะที่เขานั่งอยู่ทำสวยมาก สวนสุนันทาจะเอ้ยสวนนันทนาจะอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวจะดูด้านหลังกันองค์จริงสวยมากเลยนะคะ ซึ่งมาด้านนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อันนี้คือ พญานาคสีทองล้อมองค์ปู่นะคะ อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้คนก็จะกลับมากราบไหว้เรื่อยๆ แล้วเขาอยู่ในกำลังก่อสร้างเยอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปู่ขาวค่ะ ปู่ ปู่ขาวจะเหมือนบอกเขียนในนี้ว่าเหมือนปู่ชีวก แล้วก็จะมีชิงช้าให้นั่งนะคะ ในสวนนี้ก็จะร่มรื่นมากนะคะ โอ้ ตรงนี้มีมีมีฝอยพ่นน้ำด้วยค่ะ เย็นดี ไม่น่าแหละเย็นมาก เนี่ยนะคะ เป็นละอองน้ำเนี่ย เห็นไหมคะ สีขาวๆเนี่ยลงมา อันนี้มีชิงช้าให้นั่งด้วยค่ะ เดี๋ยวยายแอร์จะพาดูนะคะ แล้วก็มีมีมีธูปเทียนข้างล่างที่จะให้บูชาก็คือ เราก็บูชาตามศรัทธาค่ะ ก็จะมีตู้ให้ อันนี้ก็จะเป็นธรรมจักร ธรรมจักรนะคะ จะมีที่ให้เราไหว้ อันนี้กำลังก่อสร้างกัน อันนี้ก็จะเป็นหินสวย หินสวย หินสวย ก็จะมีเท่านี้ค่ะ ก็มาชมกันนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นบ่อน้ำ แต่ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดต่อ อันนี้จะเป็นพระคาถาบูชาค่ะ โอ้ มีลูกแก้วใหญ่ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยนะคะ โอ้ ร้อนมาก เนี่ยนะคะ สวนนันทนาขอนแก่นนะคะ ก็จะมีปู่พญานาคอยู่ หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าพระองค์นะคะ มีอยู่ห้าพระองค์เนาะ มาชมกันได้นะคะ สวนนันทนานะคะ สวนนันทนายายแอร์จะชอบพูดผิด สององค์นี้ยังไม่รู้ว่าชื่อปู่อะไร อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็คือจะเป็นลานหินให้นั่งได้ นั่งได้นะคะ โอ้โอ้ นี่นะคะ เข้ามานี่ก็จะไม่ค่อยร้อนมากค่ะ เพราะว่ามี มี ก็จะมีละอองพ่นน้ำตลอด คือดับร้อนได้นะคะ มาชมกันนะคะ มาชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะคะ ช่อง ฝากช่องยายแอร์ in Belgium ด้วยนะคะ ก่อนที่ยายแอร์จะกลับเบลเยียม ยายแอร์ก็จะมาถ่ายให้ดูอย่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ